ขอ เรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลทั้งสองประเภทนะครับนั่นก็คือนายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมให้เกียรติมอบรางวัลรุ่น สิบห้าถึงสามสิบ ปีขอกราบเรียนเชิญบนเวทีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญคุณชนะการสุทธิพันธ์ผู้จัดการส่วนกิจกรรมพิเศษตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลชนะเลิศและรางวัลทุกประเภท แก่รุ่น สามสิบเอ็ด ปีขึ้นไปขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านดังๆด้วยนะครับทั้งสองท่านครับ ผมจะไปอยู่ไหนดีครับตอนนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วนะครับผมกลัวทีมนี้แอบดู <laughs> ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ใครจะเป็นทีมชนะเลิศนะครับ เสียงหัวใจนะครับดังมาถึงข้างหลังผมเลยนะครับ ผมไปแอบยืนตามมุมดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาแอบดู หาที่เหมาะได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มประกาศจากทีมอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ สี่ทีมสุดท้ายระหว่างหนองสูงสามัคคีวิทยาท่าบ่อโซไซตี้ The First Frame และก็โรงเรียนดงหลวงวิทยาทีมใดจะเป็นผู้ชนะเลิศนะครับ และตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะทราบผลรางวัลกันแล้วนะครับ ผมขอประกาศทีมที่ได้รับโล่เกียรติยศก่อนนะครับสองทีมที่ได้รับโล่เกียรติยศได้แก่ โรงเรียน โรงเรียนดงหลวงวิทยาครับ ขอเชิญนายแพทย์พีระอารีรัตน์นะครับเป็นผู้มอบโล่เกียรติยศ ให้กับทีมโรงเรียนดงหลวงวิทยานะครับ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ และรางวัลโล่เกียรติยศอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ได้แก่ ทีม อะไรสูงสูงประมาณสูงสูงเนี่ยนะครับ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาครับ เหลือสองทีมแล้วนะครับระหว่างทีม The First Frame จากขอนแก่นและก็ทีมท่าบ่อโซไซตี้จากหนองคายนะครับทีมใดจะเป็นผู้ชนะเลิศและทีมใดจะได้ตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับ ชนะเลิศได้เงินรางวัล สามหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะครับรองชนะเลิศได้ สองหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศด้วยเช่นเดียวกันครับ และตอนนี้เหลือสองทีมแล้วนะครับสำหรับประเภทรุ่นอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี สองทีมนี้ก็คือทีมท่าบ่อโซไซตี้และก็ทีม The First Frame นะครับผมจะประกาศรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับชื่อที่ไม่ได้ประกาศนั่นคือตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับ ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้คือตำแหน่งชนะเลิศของการแข่งขันน้ำดื่มสิงห์แอโรบิกชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สองนะครับจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันที่กรุงเทพมหานครนะครับ ประเภทรุ่นอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินสด สามหมื่น บาท ทีมนี้ เขาว่ากันว่า เป็นทีม สาวไปไหนครับ เขาว่ากันว่าทีมนี้ไฮโซไฮโซนะครับทีมท่าบ่อโซไซตี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนั่นก็หมายถึง The First Frame ขอนแก่นได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือทีมชนะเลิศนะครับ ไม่ทราบว่ากองเชียร์อยู่ตรงไหนครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย ทุกทีมทำดีนะครับแต่ว่าก็จะเฉือนกันเล็กน้อยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์พีระอารมณ์รัตน์ อารีรัตน์นะครับขออภัยด้วยครับขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดนครพนมนะครับ ทีมที่สองนะครับทีมที่สองยังไม่ได้ถ่ายภาพและก็ยังไม่ได้รับมอบรางวัลนะครับขอเชิญทีมที่สองด้วยนะครับรองชนะเลิศอันดับสองและก็ขอเชิญท่านนายแพทย์พีระมอบถ้วยให้นะครับถ้วยเกียรติยศนี่ก็คือทีมที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ The First Frame จากขอนแก่นนะครับ ได้ที่สองนั่นเองนะครับหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับก็จะได้เงินสด สองหมื่น บาทและก็ถ้วยเกียรติยศด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์พีระอารีรัตน์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมที่ให้เกียรติมอบรางวัลทุกรางวัลนะครับตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับสี่เลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัลและประกาศรางวัลสำหรับรุ่น สามสิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับรุ่นนี้นี่เชือดเฉือนกันน่าดูเลยทีเดียวนะครับรางวัลนะครับก็เช่นเดียวกัน จะมีโล่เกียรติยศสองรางวัลนะครับ และผู้ที่จะมอบรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นผู้มอบนะครับ อ๋อท่านไม่ไม่สะดวกมอบนะครับคือจริงๆที่วางไว้ก็คือตัวแทนจากทางด้านสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ครับ คุณคุณชนะการมาบอกว่าจะให้ท่านนายกมอบนะครับแต่ตอนนี้เป็นคุณชนะการนะครับ คุณชนะการสุทธิพันธ์นะครับผู้จัดการส่วนกิจกรรมพิเศษตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับก็จะเป็นผู้มอบรางวัลนะครับเราจะประกาศรางวัลโล่เกียรติยศนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอบอกว่าสี่ทีมนี้ได้แก่ทีมอบตหินกลิ้ง Big Generation หินตั้งครับ ขออภัยครับ เห็นกลิ้งไปกลิ้งมานะครับผมก็เลย เลยเปลี่ยนชื่อให้ซะเลยนะครับอบตหินตั้ง Big Generation นะครับและก็ทีมมขอกะทิทีม บี เค High Power ทีมชมรมแอโรบิกหนองสิมนะครับ ตอนนี้เราจะประกาศรางวัลโล่เกียรติยศนะครับทีมแรกที่ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศก็คือทีม เป็นทีมที่ผมประกาศชื่อไปแล้วผิดนะครับอบตหินตั้ง Big Generation ครับ ขอเชิญสมาชิกร่วมรับรางวัลทุกท่านเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่ก็คือทีมแรกที่ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศนะครับ และอีกหนึ่งทีมที่ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศนั่นก็คือทีม ทีมที่มาจากเมืองน้ำดำนะครับนั่นก็คือทีม บี เค High Power จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ กับคุณชนะการสุทธิพันธ์ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนกิจกรรมพิเศษจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ เหลือสองทีมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือทีมมขกะทิจาก